เพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนสมาธินั่นเอง ก็ไม่ใช่เพราะงั้น ไม่ถือว่าเป็นวิปัสสนูกิเลส อย่างหนึ่งนะ เนี่ย ผู้ที่ไม่ได้ทำแล้วก็ผู้ที่ทำแล้ว เคยเดินทางแล้ว มีพระอริยะโสดาเป็นต้น เคยเดินทางผ่านไปแล้วและท่านก็รู้แล้วถ้าผ่านวิปัสสนูกิเลสนี้ไม่ได้จะไม่บรรลุมรรคผลจะต้องติดอยู่ แต่นี้ผู้ที่ท่านผ่านไปแล้วท่านก็รู้ว่าความรู้สึกอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ถูกนะไม่มีแล้วท่านก็รู้สึกแล้วว่าทางที่ถูกน่ะอารมณ์ที่ถูกน่ะเป็นอย่างไร เพราะงั้นท่านก็จะต้องตั้งอยู่ในอารมณ์ที่ถูก ตลอดไปอันนี้ก็ไม่มีวิปัสสนูกิเลสเหมือนกัน สามพวกนะและอีกพวกหนึ่งก็ ความเพียรอ่อน น้อย ความเพียรน้อย ก็ไม่มีเพราะว่าวิริยะก็ไม่เกิน ไอ้ไอ้ ไอ้อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดจากวิริยะเกินไปก็ไม่มีปีติก็ไม่มี สติก็ไม่มีวิปัสสนาจะกล้าเกินไปก็ไม่มี เพราะงั้นผู้ที่มีความเพียรอ่อนน่ะจะไม่มีวิปัสสนูกิเลส คนที่จะไม่มีวิปัสสนูกิเลสนี้ มีอยู่สามพวก พวกหนึ่ง ไม่ใช่ทำวิปัสสนา ไม่ได้ทำไม่ได้ปฏิบัติคือปฏิบัติไม่ถูกทางวิปัสสนา เช่นอย่างว่านั่งทำสมาธิอรหังพุทโธอะไรแต่อะไรพวกนี้ อันนี้ไม่มีวิปัสสนูกิเลส เพราะว่า ไม่ใช่ทางวิปัสสนากิเลสของวิปัสสนาจะเกิดไม่ได้ถ้าเกิดขึ้นมาก็ไม่เป็นกิเลส ก็ ไปเป็นการอุดหนุนสนับสนุนเพราะเกิดจากสมาธิ เพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนสมาธินั่นเอง ก็ไม่ใช่เพราะงั้น ไม่ถือว่าเป็นวิปัสสนูกิเลส อย่างหนึ่งนะ เนี่ย ผู้ที่ไม่ได้ทำแล้วก็ ผู้ที่ทำแล้ว เคยเดินทางแล้ว มีพระอริยะโสดาเป็นต้น เคยเดินทางผ่านไปแล้วและท่านก็รู้แล้วถ้าผ่านวิปัสสนูกิเลสนี้ไม่ได้จะไม่บรรลุมรรคผลจะต้องติดอยู่ แต่นี้ผู้ที่ท่านผ่านไปแล้วท่านก็รู้ว่าความรู้สึกอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ถูกนะไม่มีแล้วท่านก็รู้สึกแล้วว่าทางที่ถูกน่ะอารมณ์ที่ถูกน่ะเป็นอย่างไร เพราะงั้นท่านก็จะต้องตั้งอยู่ในอารมณ์ที่ถูก ตลอดไปอันนี้ก็ไม่มีวิปัสสนูกิเลสเหมือนกัน สามพวกนะและอีกพวกหนึ่งก็ ความเพียรอ่อน น้อย ความเพียรน้อย ก็ไม่มีเพราะว่าวิริยะก็ไม่เกินนะไอ้ไอ้ ไอ้อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดจากวิริยะเกินไปก็ไม่มีปีติก็ไม่มีนะสติก็ไม่มีนะวิปัสสนาจะกล้าเกินไปก็ไม่มี เพราะงั้นผู้ที่มีความเพียรอ่อนนะจะไม่มีวิปัสสนูกิเลส ยี่สิบข้อนะคะสามพวกนะที่จะไม่มีนะ พวกที่ยังไม่เคยเจริญเกิดวิปัสสนาอย่างหนึ่ง แล้วก็พวกที่เคยเข้าใจวิปัสสนาดีแล้วเดินทางเข้าใจทางตลอดไปจนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพานแล้ว หนึ่งและอีก พวกหนึ่งก็คือพวกที่มีความเพียรอ่อน ก็ไม่มีเหมือนกันวิปัสสนูกิเลส อืม นี่ไม่ใช่ว่าจะต้องทั้งสิบนะในสิบนี้อันใดอันหนึ่งก็ได้ แต่ว่ามีสิบอย่างแต่ว่าอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นก็ ทำให้วิปัสสนาเสียไปทั้งนั้นทุกอัน เพราะฉะนั้น ท่านสรุปวิปัสสนูกิเลสนี้ลงว่า นิกันติ แปลว่าเป็นนิกันติ คือตัณหา มีอาการอันละเอียด กระทำอะไรในวิปัสสนาหนึ่งคือสรุปลงแล้วว่าไอ้สิบอันนี้ที่เป็นกิเลสนะเพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นปัจจัยแก่ตัณหาคือทำให้ผู้ปฏิบัติรู้สึกพอใจรู้สึกยินดีแล้วไม่รู้ว่าเป็นกิเลสเพราะว่ามันละเอียดมากกิเลสนั้นละเอียดละเอียดมากไม่ใช่นิวรณ์ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น เนี่ย ถึงได้ มีตัณหาสุดท้ายไอ้ที่เป็นวิปัสสนูกิเลสก็เพราะเป็นที่อาศัยของตัณหาของความพอใจอ่า จึงได้เป็นวิปัสสนูกิเลส ตัณหาอันมีอาการ อันละเอียด กระทำอะไรในวิปัสสนาพอใจนะกระทำความพอใจในวิปัสสนูนะไม่ใช่ในวิปัสสนานี่บอกว่าในวิปัสสนา หนึ่ง นี่อันนี้รวมเป็นสิบนะฮะ และทำสิบประการ มีอาทิ คือมีโอภาสเป็นต้น ชื่อว่าอุปกิเลส เพราะเหตุว่าบังเกิดมานะทิฏฐิ โอ้เราเห็นแล้วเราถึงแล้วเราได้แล้วอย่างนี้ นี่อันนี้เป็นเป็นมานะ ทิฏฐิก็เห็นผิดว่าเข้าใจว่าเราได้มรรคผลแล้วแต่ที่จริงไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่มรรคผลไม่ใช่มรรคผลนิพพานนะ เพราะงั้นก็ทำให้บังเกิด มานะ ทิฏฐิคือสำคัญว่าอาตมะ ถึงมรรคผล นะเป็นที่เศร้าหมองแห่งวิปัสสนา สำคัญว่าถึงมรรคผลเป็นที่เศร้าหมองแห่งวิปัสสนา เศร้าหมองเพราะอะไรเพราะว่าความพอใจเกิดเมื่อรู้สึกแหมเราถึงมรรคผลแล้วก็เกิดความดีใจอย่างนี้ ไอ้ความดีใจนั่นก็เป็นที่อาศัยของกิเลสกิเลสก็เกิดขึ้น ในวิปัสสนาจิตนั้น ก็ไม่สามารถจะบรรลุได้ เพราะไม่บริสุทธิ์ จิตจิตไม่บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ทีนี้เมื่อเรา เมื่อผู้ปฏิบัติถึงอย่างนี้แล้วนะคะเนี่ยทีนี้ผู้ปฏิบัตินั้นเป็นผู้ที่มีการศึกษาเล่าเรียนมากหรือมีอาจารย์ที่คอยแนะนำที่สอบอารมณ์สอบอารมณ์เพื่ออะไร เพราะอย่างนี้ บางทีอาจจะตกไปอย่างนี้แล้วผู้ปฏิบัติก็ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้เรื่องว่าอันนี้เป็นยังไง อ่าก็ต้องเข้าใจว่าดีใช่ไหมอันเนี้ยเพราะงั้นหรือไม่งั้น ผู้ปฏิบัติเรียน ปริยัติ เข้าใจเหตุผลในปริยัติดีแตกฉานพอความรู้สึกอะไรตกเกิดขึ้นก็รู้ว่าอันนี้ใช่และอันนี้ไม่ใช่อะไรเงี้ยนี่ ทีนี้เมื่อมีอาจารย์ก็พอรู้ว่าอ๋อ อะไรเกินไปนะอะไรขาดไป นี่รู้อย่างนี้แล้วก็ให้อารมณ์แก่ผู้ปฏิบัติ ให้ถูกจะได้ยกจิตขึ้นสู่หนทาง นี่ แล้วก็เมื่อเข้าใจแล้วพอมีความเข้าใจรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าเราเคย ศึกษาเล่าเรียนเล่าเรียนปริยัติมาอ่าหรือไม่งั้นอาจารย์บอกว่าไม่ใช่นะที่ใช่น่ะอะไร ที่ใช่น่ะคืออะไร ที่ใช่ก็คือความรู้สึกที่ได้ในอุทยัพพยญาณ เราก็ต้องจำไว้ ว่าเมื่อเข้าถึงอุทยัพพยญาณแล้วมีความรู้สึกอย่างไรอันนี้เราต้องจำจำไว้นะเมื่อเรารู้ตัดสินได้แล้วว่าอันนี้ไม่ใช่ที่ใช่น่ะอะไรเรารู้แล้วอย่างนี้ก็เข้าถึงวิสุทธิ เรียกว่ามัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธินะ มัคคามัคคญาณนี่เพราะอะไร แปลว่า รู้แน่นอน ว่าอันนี้ใช่และอันนี้ไม่ใช่เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็พยายามยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ คือความรู้สึกในอารมณ์ความรู้สึกที่ใช่ นี่ก็พยายามยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นั้นอันนี้ก็หมดไปนะ เมื่ออันนี้หมดไปแล้ว ก็เรียกว่าอะไรจิตก็ ปัญญา อ่าจิตและปัญญานั้นก็ ยกขึ้นสู่เรียกว่าอะไรขึ้นสู่หนทางที่ถูกต้องแล้วก็จะดำเนินไปถึงนิพพานตั้งตั้งท่านจับตั้งแต่อุทยัพพยญาณที่หมดกิปราศจากวิปัสสนูกิเลสแล้ว ถึงจะจัดเป็นปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิถึงจะเป็นหนทางข้อปฏิบัติ ที่ถูกต้องหมดจดไม่เป็นที่อาศัยของกิเลสแล้ว แล้วก็ เข้าใจว่าถึงมรรคผลเป็นที่เศร้าหมองแห่งวิปัสสนามิให้เจริญขึ้นไปได้ นี่ให้ยับยั้งหยุดความเพียรแต่เท่านั้น พอแล้วฉันได้แล้ว เมื่ออุปกิเลสบังเกิดดังนี้ญาณแห่งพระโยคาพจร กำหนด พิพากษาเข้าใจว่าธรรมทั้งหลายเป็น ทั้งหลายเป็นต้น เมื่อโอภาส นี้เป็นอุปกิเลสแก่วิปัสสนา ใช่ทางมรรคผลนิพพานคือไม่ใช่ทางมรรคผลนิพพาน วิปัสสนาญาณอันดำเนินตามวิปัสสนาวิถี วิปัสสนานะคะวิปัสสนาญาณ ดำเนินไปในอารมณ์ของ ในวิถีของจิต ที่เป็นวิปัสสนา โดยอันดับตามวิปัสสนาตามวิปัสสนาภูมิมีอาทิคืออุทยัพพยญาณเป็นต้น นะ ก็รู้ว่า อุทยัพพยญาณนั่นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ยกจิตขึ้นสู่ ความรู้สึกที่เคยเกิดในขึ้นแล้วในอุทยัพพยญาณเพราะอุทยัพพยญาณครั้งแรกนี้ยังไม่มีวิปัสสนูกิเลส เวลานั้นวิปัสสนานี่เพิ่งเกิดขึ้น แล้วก็ยัง กิเลสยังไม่มีมามีอุปสรรคยังไม่อาศัยครับ เมื่อแก่กล้าเข้า คือสมาธินี่แก่กล้าขึ้น อันนี้อารมณ์เหล่านี้เป็นอารมณ์ของสมาธิ แต่ว่าไปเกิดเกิดในวิปัสสนาจิตคือเกินเกินวิปัสสนา เกินความ อารมณ์ของวิปัสสนาไป ก็เลยวิปัสสนาก็เลยหยุด ไม่ก้าวหน้า พิจารณาเข้าใจว่าธรรมทั้งหลายนี่คือโอภาสนี้เป็นอุปกิเลสแก่วิปัสสนาใช่มรรคผล วิปัสสนาอันดำเนินตามวิ ตามวิปัสสนาวิถีโดยอันดับตามวิปัสสนูวิปัสสนาภูมิ มีอาทิคืออุทยัพพยญาณตราบเท่าถึงอนุโลมญาณนั้น ต่างหาก จึงเป็น หนทางมรรคผลนิพพาน จึง นะ ที่เป็นหนทางมรรคผล ที่นี้ท่าน ท่านบอกแต่มรรคผลนะ แต่ว่าขณะใดที่ถึงมรรคผลขณะนั้นก็ถึงนิพพานด้วย แต่ว่าจิต มรรคผลนี่เป็นจิต จิตที่ปฏิบัติวิปัสสนานั่นแหละ ดำเนินขึ้นไปถึงมรรคผลเพราะงั้นพระนิพพานนี่ไม่ใช่จิตแล้วก็ไม่ใช่วิปัสสนา เพราะอย่างนั้น เมื่อถึงมรรคผลแล้วแล้วก็ไม่ใช่มรรคจิตไม่ใช่ผลละจิต ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อ เมื่อถึงนักมรรคผลนิพพานแล้วนำจิตเข้าถึงมรรคผล แล้วก็เป็นอันว่าถึงนิพพาน เพราะมรรคจิตและผลละจิตนั่นเอง ที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ เพราะงั้นเมื่อถึงมรรคถึงผลแล้วจะต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์ เพราะตัวมรรคจิตผลและจิตนั้นไม่มีอารมณ์อย่างอื่นเลยนอกจากพระนิพพานอย่างเดียวเท่านั้น ปัญญา อาคันตุกะ บังเกิดกำหนดรู้ว่าทางมรรคผลและไม่ใช่ทางมรรคผลดังนี้ ในการใด ก็ได้ชื่อว่าถ้าเมื่อรู้ในการใด แปลว่าก็ได้การนั้นก็ได้ชื่อว่ามัคคามัคคยานทัศนวิสุทธินะฮะ ในการนั้นเพราะงั้นอันนี้ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาไม่ใช่จะตั้งหน้าตั้งตาทำแต่วิปัสสนาไปอย่างเดียวไม่ใช่งั้นนะ จะต้องมีวิสุทธิกำกับด้วยนะ วิปัสสนา อะไรก็ตามเถอะวิปัสสนาอย่างนั้นชื่อวิสุทธิอย่างนั้นวิปัสสนาอย่างนั้นชื่อวิสุทธิอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจะต้องมีวิสุทธิกำกับด้วย นี่อย่างวิปัสสนูกิเลสนี่ก็ไม่วิสุทธิอ่ะเห็นไหม เราจะต้องมีวิสุทธิกำกับ วิสุทธิน่ะคือ หมดจดจากกิเลส จากความเห็นผิดจากว่ามานะ ทิฏฐิ นะโลภะ พวกนี้ ต้องไม่มีนะคะ อวิชชา ก็จบมัคคามัคคยานทัศนวิสุทธิแต่เท่านี้เพราะว่าวิปัสสนาเนี่ยจะเป็นญาณมีญาณเท่าไหร่ก็ตาม ท่านจะต้อง กำกับไปกับวิสุทธิ จะต้องมีวิสุทธิด้วย ถึงจะเรียกว่าความเห็นนั้นถูกต้องหมดจด จากความเข้าใจผิด แต่นี้จะวิสัชนาปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิสืบต่อไป ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินั้น มิใช่อื่นใช่ไกล ได้แก่วิปัสสนาปัญญา ในเบื้องบุรพาแปดประการ มีอุทยัพพยญาณเป็นต้นมีสังขารุเบกขาญาณเป็นยอดนะเห็นนะ มีอุทยัพพยญาณเป็นต้นนะคะ แปดประการ มีอุทยัพพยญาณเป็นต้นมีสังขารุเบกขาญาณ เป็นที่สุดเป็นยอดของวิปัสสนานะ วิปัสสนานะมีแค่นี้แหละต่อนนี้ไปก็ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่วิถีของวิปัสสนาแล้ว ตอนนี้ไปก็จะเป็นวิถีของมรรคเนี่ยจะเข้าวิถีมรรค แต่บรรดา เป็นต้นมีสังขารุเบกขาญาณเป็นยอดแต่บรรดาที่บริสุทธิ์ ปราศจากอุปกิเลส กับสัจจานุโลมญาณพอต่อจากสังขารุเบกขาญาณแล้ว ก็ เรียกว่า ญาณที่ที่ต่อไปนั้น เรียกว่าสัจจา อนุโลม สัจจานุโลม มิกญาณ คือว่า หนึ่งเป็นเคารพเก้านะตั้งแต่อุทยัพพยานถึงอนุโลมญาณเก้านะ ถ้าบางทีเขาก็นับตั้งแต่สัมมัสนาญาณไปถึงอนุโลมญาณก็เรียกว่าวิปัสสนาญาณสิบนะ ที่สุดที่สุดอารมณ์ของวิปัสสนา ก็คือแค่อนุโลมญาณ อัตสัจจานุโลม มิกญาณคือว่าอนุโลม ให้เห็นอริยสัจ ตอนนี้ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่ เมื่อถึงอนุโลมญาณอนุโลมให้เห็นอริยสัจเมื่อเข้าถึงอนุโลมญาณแล้วก็เป็นอันว่า ถึงจะเห็นอริยสัจสี่ถึงจะครบ เพราะงั้น สัจจานุโลมญาณนี้มิใช่อื่นไกล คืออนุโลมชวนะ ซึ่งบังเกิดเป็นที่ รองแห่งพระอริยมรรค รองแห่งพระอริยมรรคนักปราชญ์พึงสันนิษฐานว่าวิปัสสนาญาณเก้าประการคืออุทยัพพยญาณ ภังคญาณพยตูปฐานญาณอาทีนวญาณนิพพินทญาณมุนจินตุกมยตาญาณปฏิสังขาญาณสังขารุเบกขาญาณสัจจานุโลมิกญาณ นี่แหละจัดได้ชื่อว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินะ คือว่า ตั้งแต่อุทยัพพยานนะฮะ เป็นต้นมาจนกระทั่งถึง สัจจานุโลมิกญาณ นี่แหละชื่อว่า ปฏิปทาปฏิคือเป็นหนทางปฏิบัติ ทัศนวิสุทธิปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิแปลว่ารู้ถูกต้องแล้วอารมณ์ที่เดินไปนั้นบริสุทธิ์ เป็นวิสุทธิแปลว่าข้อปฏิบัตินั้นเป็นวิสุทธิและปราศจากกิเลสแล้วก็เป็นทางที่จะดำเนินขึ้นไปถึงมรรคผลนิพพาน นี่ เพราะเหตุว่าพ้นจากอุปกิเลสดำเนินตามวิปัสสนา วิถีสูงสูงขึ้นไป ถึงที่ใกล้พระอริยมรรคนะ เนี่ยเมื่อกี้นี้ก็บอกว่านี่ อนุโลมญาณใช่ไหมคะสัจจานุโลมนี่ จัดได้ชื่อว่าปฏิปทาญาณทัศนะและเป็นอันพ้นจากวิปัสสนูกิเลสเมื่อกี้ได้บอกว่าวิปัสสนาญาณเก้าประการ รองนี่ คืออนุโลมญาณ นี่อสังสัจจานุโลมิกญาณนี้มิใช่อื่นไกล คืออนุโลมชวนะ ซึ่งบังเกิดเป็นที่รองแห่งพระอริยมรรคนี่ ถ้าเราอ่านแต่หนังสือนี่เราจะรู้ได้ไง นะ เราจะรู้ได้ยังไงหนังสือนี่ก็ไม่บอก และอนุโลมนี่ มันเกิดกี่ขณะ ใช่ไหมนี่ก็ ไม่บอก นะ ถ้าเราอ่านแต่หนังสือนี่ยังก็ยากเหลือเกินที่เราจะไปตัดสินแล้วก็ ในเหตุผลในที่นั้นให้ชัดเจนและถูกต้องได้ อืม แล้วก็ อะไร เพราะเหตุพ้นจากอุปกิเลสดำเนินตามวิปัสสนาสูงสูงขึ้นไปนะ ถึงที่ใกล้พระอริยมรรค เหตุดังนี้ถึงที่ใกล้พระอริยมรรคเรียกว่าอะไร เหตุดังนี้พระโยคาพจรกุลบุตรผู้มีปัญญาปรารถนาจะยังปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิให้บริบูรณ์ในสันดานก็พึงกระทำเพียรเจริญวิปัสสนาปัญญามีอุทยัพพยญาณเป็นต้น แต่บรรดาที่พ้นจากอุปกิเลสนั้น เจริญให้กล้าหาญตราบเท่า ดำเนินขึ้นถึงอนุโลมญาณ ยุดหน่วงเอาพระ นิพพาน เป็นอารมณ์ได้อันนี้ก็ผิด เนี่ยผิด คือว่าอนุโลมญาณนี่ ยึดไม่ได้ อนุโลมญาณ นี่ยังยังมีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์อยู่ยังมีวิปัสสนาเป็นอารมณ์อยู่ ยังอยู่ใน เนี่ยตกอยู่ในวิปัสสนาปัญญานั้นยังอยู่ในวิปัสสนา แต่นี้ที่จะไปยึดหน่วงอะนะ ยึดหน่วงเอาพระนิพพานมาเป็นอารมณ์นั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ อนุโลมญาณโคตรภูญาณ อันนั้นโคตรภูญาณต่างหาก เมื่ออนุโลมญาณดับแล้ว นะ เกิดดับแล้วแล้วก็โคตรภูญาณก็จึงเกิดขึ้นต่อจากอนุโลมญาณ ยึดหน่วงเอาพระนิพพาน เป็นอารมณ์ได้ แต่ว่า ไม่เรียกว่ามรรคจิต ยึดหน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยในโคตรภูญาณอันนี้ไม่มีนะนี่นี่เอาแค่อนุโลมญาณเท่านั้นเองอันนี้ไม่ถูกนะเนี่ยขาด เพราะงั้น ต้องอนุโลมญาณดับแล้วในวิถีเดียวกัน ในวิถีชาวนะเจ็ดครั้งเดียวกันนั่นแหละเนี่ย มีอนุโลมญาณแต่ว่าสังขารุเบกขญาณนี่คนละวิถี สังขารุเบกขญาณดับแล้ว สังขารุเบกขาญาณที่เป็นปัจจัยแก่อนุโลมญาณนั่นแหละ พอสังขารุเบกขาญาณดับแล้วก็เป็นปัจจัย ให้เข้าถึง อนุโลมญาณ พอเข้าถึงอนุโลมญาณแล้ว อนุโลมญาณดับแล้วโคตรภูญาณจึงเกิดขึ้น จึงดวงอภนิพพานมาเป็นอารมณ์ได้ เพราะว่าพ้นจากวิปัสสนาไปแล้ว มีคำปุจฉาว่า อุทยัพพยานนั้นพระโยคาพจรจะได้เจริญในการเมื่อปฏิบัติซึ่งมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธินั้นแล้ว เนี่ยได้เจริญในในการนั้น ในการเมื่อปฏิบัติเมื่อถึงมัคคามัคคญาณ ทัศนวิสุทธิแล้ว นั้น วิสุทธินั้นแล้วเหตุไฉน จึงให้เจริญอุทยัพพยานอีกเล่านี่เป็นตั้งเป็นปุจฉาย้อนกลับไปที่ตอนเมื่อกี้นี้นะคะ ว่า วิปัสสนูกิเลสก็เกิดในอุทยัพพยญาณ แล้วก็ยังไม่อุทยัพพยานนั้น ก็ไม่จัดเป็น ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิยังอยู่ในมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ เหตุไฉนจึงให้เจริญอุทยพยานอีกเขาว่าเกิด ตั้งแต่ มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิแล้วและทำไมถึงจะต้องให้เจริญอุทยพยานอีก วิปัสสนาวิสัชนาว่าข้อซึ่งให้เจริญอุทยพยานอีกนั้น มีประโยชน์จะให้กำหนดกฎหมายซึ่งอนิจจลักษณ์ อนิจจาทิลักษณะ ลักษณะที่ยังไม่แจ้งนั้น ให้เห็นจะให้เห็นแจ้งประจักษ์ โดยอันควรแก่ แท้ หรืออันควรแน่แท้หรือไงไม่รู้ก็แต่บอกนี้ที่บอกแก่แท้ จึงให้เจริญอุทยพยานซ้ำอีกเล่า ก็ถ้าที่จริงอ่ะท่านจะพูดให้ง่าย ยังไม่ควรยังไม่เคินอะไรก็อ๋อเพราะอะไรนะอืม นี่ที่จริง ก็เพราะอะไรเพราะว่าใน อุทยพยานต่อมานั้นมีวิปัสสนูกิเลส มีวิปัสสนูกิเลสเกิดร่วม ในวิปัสสนาจิตนั้น เพราะฉะนั้น จึง จะทำให้ถึงไม่ได้ จะทำให้ถึงมรรคผลไม่ได้ จะต้องชำระ วิปัสสนูกิเลสนั้นให้หมดไปและยกจิตขึ้นสู่อุทยพยานที่บริสุทธิ์ไม่เจือด้วยวิปัสสนูกิเลสเลยนั่นถึงจะจัดเป็นปฏิปทาอุทยพยานนั้นจึงจะจัดเป็นปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิถ้ายังไม่หมด กิเลส ยังไม่หมดวิปัสสนูกิเลสก็ยังอยู่ในมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ แท้จริงอุทยพยานที่เจริญในห้อง มัคคาคือที่เจริญอยู่ในมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธินั้น ยังเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่ด้วยมลทินในโทษ คืออุปกิเลสทั้งสิบประการยังหาผ่องใส ยังหาผ่องใส บริสุทธิ์ ไม่บ่ไม่อาจที่จะกำหนดกฎหมาย ไกลพิจลักษณะได้ คือว่าไม่สามารถจะกำหนดกฎหมายคือไม่สามารถจะเห็นไกลลักษณ์ชัดเจนได้นะคะ โดยลักษณะ โดยสัจจะ โดยสัจโดยแท้จริงนี่ อุทยัพพยญาณ ที่พระโยคาพจรเจริญซ้ำใหม่เจริญในห้องแห่งปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินี้แปลว่าที่เจริญใหม่เนี่ยที่รู้แล้วว่าอันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่หนทางเป็นกิเลส ก็เลยทำยกจิตขึ้นรู้แล้วว่าทานคืออะไรก็ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณที่แท้จริงที่ไม่เจือด้วยวิปัสสนูกิเลสนะ ปราศจากอุปกิเลสอาจจะสามารถ ให้กำหนดกฎหมายซึ่งไกลพิลักษณะได้ โดยควรแก่แท้ เหตุดังนั้นสมเด็จพระผู้พระ พระผู้มีพระภาคจึงทรงพระมหากรุณาให้พระโยคาพจรเจริญอุทยัพพยานซ้ำอีก ในการเมื่อปฏิบัติในห้องปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ มหากรุณาไม่ใช่มากรุณาเมื่อตอนอุทยัพพยานนี่หรอก มีมหากรุณามาตั้งแต่ เริ่มสอนวิปัสสนามาแล้ว อันนี้ก็ตักเตือนค่ะ ถูกแล้วไม่ผิดก็บอกให้รู้เท่านั้นเอง จึงมีคำปุจฉาว่าอาศัยเหตุที่พระโยคาพจร ไม่กระทำมนสิการนี่มนสิการนะโยนิโสมนสิการนะ ในธรรมสิ่งดังลือถามว่าเพราะไม่มีโยนิโสมนสิการในธรรมสิ่งอะไร พระไตรพิธลักษณะคือไตรลักษณ์จึงไม่ปรากฏ ทำสิ่งดังลือ นี้ทำอะไรหรือที่ปิดบังไว้ พระไตรลักษณ์จึงไม่ปรากฏ นี่นะคำถามว่าอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอ่านแล้วนี่เป็นภาษาโบราณนี่ฟังยาก วิสัชนาว่า อนิจจลักษณะ จะไม่ปรากฏแจ้งนั้น อาศัยเหตุที่พระโยคาพจรมิได้กระทำมนสิการในกิริยา ที่บังเกิดและชิบหาย อนิจจลักษณะนะ อนิจจลักษณะไม่ปรากฏนะเพราะอะไร